คิดดีคาเฟ่
ตอนพอเพียงให้พอดี
บริการเงินสดทันใจรับเงินสดทันทีไม่ต้องค้ำไม่ยึดบัตรใดๆ
แกจะกู้เงินไปทำอะไรวะ ขี่รถวันๆได้ตั้งหลายตังค์เงินหายไปไหนหมดเนี่ย
ก็ไหนจะค่าเช่าบ้านผ่อนทีวีผ่อนตู้เย็นและนี่ผ่อนล่าสุดเว้ย
ผ่อนจะรองเท้าเลยเหรอเนี่ย
ของมันต้องมีเว้ยแต่ไม่ต้องห่วงฉันเตรียมทางออกไว้แล้ว
ไม่ได้ของเก่ายังไม่คืนเลยรัง
ใช่ของหนูพี่ยังไม่คืนเลยนะ
ของผมก็ยังไม่คืน
พี่ทำแบบนี้พี่แก้ปัญหาแบบผิดๆนะรู้ไหมพี่ต้องหาเงินเพิ่มไม่ใช่มาสร้างหนี้เพิ่มแบบนี้
ต้องลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น
ที่สำคัญอ่ะพี่ต้องมีอาชีพเสริมนะ
เดี๋ยวจะสอนปลูกผักในบ้านพอโตก็เก็บเอามากินเหลือก็ไปขายได้
ผมเราซึ้งใจกับคำแนะนำของทุกคนเหลือเกินขอบคุณมากนะครับแล้วผมจะทำให้ได้ทุกอย่างครับผม
คิดได้ก็ดีแล้วอ่ะเอางี้ที่แต่ติดพวกฉันไว้เนี่ยเดี๋ยวค่อยคืนก็ได้เนาะเอาไปจ่ายหนี้เก่าของแกให้หมดก่อน
อ้าวเจ๊พูดเองนะครับขอบคุณครับไปแล้วครับ
คิดดีทำดีโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม